สายบน
คานต่อคานต่อคานต่อ
เบาเบา บิดแล้ว บิดแล้ว
ลงล่างไปลงล่างไป
ไปไป ลึก ลึกลึกเนี่ยนะโอ้ย
เรียบร้อยนะขุดอย่างนี้เรียบร้อย
เดินหน้า
ถอยถอย
ไป
บักไข่หำมัน
ติดแล้วติดถัง
บักไข่หำมันติดแล้วไข่หำมันติดแล้ว
ไม่มันลึก ตรงนี้มันลึก
มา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 โยกพวงมาลัยมา
โยกเนี้ยโยกเนี้ย
หมอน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 
โยกพวงมาลัยหน่อยโยกพวงมาลัยหน่อยนี่เดียวถอยมาถอยมาถอยมา
หมอนหมอน ไม่แล้วจะเดินได้อย่างเดียวเลย
บ่ล้อเราบ่ตรงนั่นน่ะเราหักล้อบ่ตรง
โอ้ยห่างเดี๋ยวแหลกตรงอะไร
นั่นเราบ่ฮู้
ตรงตรงตรง
เราบ่ฮู้ล้อเด้น่ะ
ถอย
กับวอวอตรงตรงบอกให้แกพวงอะไรตรงเนี่ย
นั่นเรา เราไปใส่อย่างเดียวเลยน่ะ
ตรงไหนตรง
ถอยตรงมาถอยตรงมาเขย่าพวงมาลัยหน่อยเขย่าพวงมาลัยหน่อย
ซ้ายซ้ายพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยพวงมาลัยซ้ายหน่อย
ติดบอกกันนั่นแล้ว
ติดไข่หำแล้วมันติดไข่หำแล้ว
ก็มันขวา
พวงมาลัยตรงพวงมาลัยตรงขวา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 
ขวาขวาเออ
เออ เป็นไงล่ะครับเฮ้ย
ไปไปไปเดิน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 ไป
ครับเฮ้ย เฮ้ย
เดินไป
ครับเฮ้ย
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
ซ้ายขวาขวาขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา
ตรงตรงพวงในตรง
เขย่าพวงมาลัยหน่อยเขย่า
พวงมาลัยขวา
เป็นไงล่ะครับเฮ้ยออโต้
ผมไม่เคยไปฝั่งนี้นะ ผมเคยจะมาฝั่ง ก็ไม่เห็นไหมอ่ะอยู่กันใครอยู่กันแล้ว
เฮ้ย
เห็นได้ไหมน่ะ
ไปไปไป
เอาไป มา มาสิ มา
มาดิครับ
สิมาสิครับ
กูบอกให้มัน
มา
ดิ้นอยู่
มาได้เยอะโอ้โห
โอ้
โอ้ย
เต็มหน้าเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย